ชาวโลกทุกคนดูแม่น้ำน่านแม่น้ำมังกรทุกคนจากห้องหรูดีๆธารารีสอร์ทเลิศมากห้องนอนสบายมากนี่ดูสิออกแบบแบบว่า มีซิงค์อยู่ข้างหน้าในห้องน้ำก็มีหนึ่งซิงค์นั่งทานตรงนี้เหมือนอยู่บ้านนะทุกคนจ๋าออกแบบได้เลิศมากนะฮะกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีความสะดวกสบายที่สำคัญนะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะทุกคน เนี่ยทานอาหารลอยฟ้าตอนเช้าอร่อยมากทุกคนจ๋านี่ฮะมีต้นกุ้งต้นกล้วยหอมปลูกตรงนี้มะลงมะลุมขนงขนุนมะปิงมะปรางนี่แม่น้ำน่านทุกคนเป็นแม่น้ำมังกรนะฮะคดเคี้ยวเหมือนมังกรแต่ช่วงนี้สีจะสวยแดงอิฐฮะทุกคน นี่ครับทุกคนจ๋า อยากให้ชาวโลกได้มาอย่างที่บอกนี่ อันนี้บัวสัตบรรณนะฮะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ดอกโมกใช่ไหมครับ นี่มะปิงมะปรางมาปลูกเอาไว้ทุกคนมีต้นไม้อะไรมาปลูกได้นะนี่เผื่อจะได้กินร่วมกันเป็นแบบอาณานิคมของการท่องเที่ยวที่มือมาอุตรดิตถ์ก็มาพักที่นี่ค่ะบอกได้เลยว่านี่ one of the best ทุกคนจ๋า one of the best จริงๆนะฮะทุกคนนี่ นี่ นี่คือต้นข่อยทุกคน นี่เราสามารถข้ามไปได้นะแค่เข่าแต่ตอนนี้น้ำอาจจะหลากนิดนึงทุกคนจ้ะจริงๆตรงนั้นจะเป็นดอนทรายเห็นไหมฮะ ต้นไม้เอาต้นไม้จมไปไหนแล้วอะทุกคนอ๋อนู่นยังมีฮะ ต้นไม้อยู่กลางลำน้ำฮะเดินได้ฮะแต่ตอนนี้หน้าฝนทุกคนจ๋า มันมันไหลไงฮะถ้าเกิดเราเดินไปมันก็ลอยเป็นนางอังคารไปเลยฮะทุกคนนี่ เลิศมาก มีสะพานตรงนู้นด้วยไหมเราข้ามสะพานเก็บลูกขบได้ฮะไบเบอรี่ไบบิทบิทเทนนะทุกคนเก็บลูกขบเข้าปากทุกคนนี่ รสชาติจะแบบว่า หอมอร่ามชื่นใจ ชื่นใจทุกคน นี่ฮะร่วง เดินดีๆค่ะทุกคนจ๋า อ่ะขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวลื่นลงไปนะฮะ ไม่อยากจะเป็นนางนพมาศนะทุกคน นี่ สุกเต็มเลยทุกคนจ๋านี่ ลูกตะขบฮะ ถ้าเป็นแบบฟินแลนด์เขาจะมีบลูเบอร์รี่แครนเบอร์รี่ก็จะเก็บเป็นผลไม้ป่า นะฮะเก็บขายถังละ ห้าสิบยูโรทุกคน แต่ตะขบเนี่ยนะ เราไม่มีใครเก็บขายอะเพราะว่ามันหายาก นะฮะ อืมอืม อืมอร่อยอ่ะ อืม กวาง แม่น้ำน่านตัวจริงเสียงจริงดูดิลูกตะ ต้นตะขบเล็กๆก็ขึ้นเต็มเลย จะเดินไปไหม อืม เดินไปทุกคน เมื่อวานเพิ่งลงเพลง Bridge Over Troubled Water ไป ประกอบอ้ายมันโยกโยกกับทุกคน อืม ทุกคน สวยงามมาก เนี่ยทุกคน ดูสิครับ สวยงามจริงๆทุกคนเก็บตะขบกันตรงแม่น้ำน่านนี่ค่ะ ตะขบ Bite berry bite แปลว่าขบแปลว่ากัดนะฮะ ช่องสองก็คือ bite bit bitten อืม จิงโจ้น้ำเต็มเลยทุกคน จิงโจ้น้ำ อืม จิงโจ้น้ำทุกคนไปเราไปดูจิงโจ้น้ำกัน ครั้งแรกของโลกเราไปเห็นจิงโจ้น้ำกันที่แม่น้ำน่านทุกคนที่ดีดีทารารีสอร์ท นี่ดอกพุทธรักษาธรรมรักษา นี่ค่ะจิงโจ้น้ำทุกคน เห็นชัดไหม อืม ดูสิ เห็นชัดไหมครับ จิงโจ้น้ำ อืม นี่เป็น Unseen Thailand นะครับทุกคน นี่จะเป็นสะพานไปนั่งแพนั่งคุยนั่งนั้นได้เลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายครับทุกคนปลอดภัย จะว่าไปน้ำก็ไม่ได้ลึกเพียงแต่ว่ามันไหลลงไปพิษณุโลกนะฮะทุกคน นี่มะพร้าวน้ำหอมทุกคนจ๋า อันนี้ทุเรียนพันธุ์ฮอลันดามะละกอค่ะพูดผิด มะละกอ เนี่ยจะเป็นที่นั่ง นะครับ มีสวิงกิ้งตรงนี้ด้วยจ้ะทุกคนจ๋า เมื่อเช้าเราไปทานอาหารเช้าข้างบนรสมากอร่อยมาก อร่อยจริงๆเราต้องกินทั้งสองชาม นะฮะ อันนี้อันโนนซูดจ้ะทุกคน ร่วงลงมา นี่ฮะ กลิ่นจะหอมเลยเนาะ อืมทุกคน นะครับ นี่คือดีดีทารารีสอร์ททุกคนอย่างที่เราบอกว่าโรงแรมในโลกเนี่ยมีเยอะ จะมีสักกี่ที่ที่เราควรจะสนับสนุนถูกไหม ที่เห็นคุณค่านักท่องเที่ยวนักเดินทางอย่างแท้จริงไม่ได้เป็นเพราะว่าโอ้ยเอาบริการเพราะเงินทองมาเป็นลูกค้าฉันแต่ที่นี่เขาบริการเหมือนเราเป็น เอ่อ ครอบครัว นะฮะ พี่ๆพนักงานนะฮะแม่บ้านน่ารักค่ะทุกคน ถูกไหมฮะอันนี้คือหัวใจสำคัญ อันหนึ่งเหมือนกันนี่ฮะตะขบ ต้นตะขบ กล้วยหอมก็มีทุกคน ตะขบลวกมาถึงตรงนี้เลยเหรอ มีต้นบอนด้วยทุกคนจ้า กล้วยหอม แล้วก็ขนุน นี่ฮะ เสียงนกทุกคน เข้าไปดูไหม นี่ฮะ ตรงนี้น่านั่งมากทุกคนครับ เมื่อคืนเราน่าจะมานั่งตรงนี้เนาะ นี่ฮะสวยมาก ว้าว ตรงนี้น่านั่งมากทุกคนครับ มีขนุนด้วย ขนุนเยอะมากเลย อืม อยู่ข้างในก็มีจ้ะขนุน เสียงนกเขาคูรักจ้ะทุกคน ต้นเพกาเต็มเลยต้นเพกามาต้มกินกับน้ำพริก อืม สวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บของเช็คอินจะไปดีดีอพาร์ตเมนต์ไปพักในเมืองค่ะ ดีดีธาราอินรีสอร์ทเขามีสาขาอยู่ในเมือง ที่นั่นคนคนพักจะเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งทุกคนทุกคนที่จะอยู่ในเมืองไปงานลางสาดสะดวก นะฮะ มีเห็ดด้วยทุกคน คือพิษณุเอ่ออุตรดิตถ์เนี่ยจะอยู่ใกล้กับพิษณุโลก ใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนบ้านกัน อุตรดิตถ์ก็จะเป็นเมืองอัศจรรย์แห่งผลไม้ทุกอำเภอ จะมีผลไม้เป็นของตัวเองที่ดังๆหลงลับแล ม่วงเอ่อน้ำดอกไม้เห็นไหมมะปิงมะปรางมะยงชิดอย่างเงี้ยฮะเนินมะปรางนี่ฮะที่นอน ลางสาดอะไรเงี้ยฮะลืมไม่ได้เลยเป็นเมืองลางสาดอร่อยหวานนะฮะที่อื่นอาจจะมียางเยอะ ฝาดขมอะไรของเขาไป แต่ที่นี่จะหวานนะทุกคน เนี่ยห้องนอนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะยาวไปแล้วมันจะตัดนะฮะทุกคนครับ เลิศมาก